สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยยิ้มสยาม นะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอ วิธี ที่จะ ทำให้ ขายข้าว ได้เงินเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม นะครับ เราจะมีวิธีการทำยังไง นะครับ ก่อนอื่นผมก็ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าไอ คือข้าวที่เราขายทุกวันเนี่ยครับข้าวที่เป็นข้าวเปลือกไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเจ้านะครับ อ่ามันมีมันมีช่องว่างระหว่างราคานะครับก็คืออ่าราคาข้าวดิบนะครับคือข้าวที่ เกี่ยว จากท้องนาเสร็จแล้วไปขายที่ลาน อ่านะครับ กับ ข้าวที่เป็นข้าวแห้งนะครับที่ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะมีอีกราคาหนึ่ง อ่า คือ ชาวนาส่วนมากนะครับ ก็จะอาศัยความสะดวกสบายเนาะก็คือว่าเกี่ยวขายข้าวดิบไปเลย อ่าทีนี้ หลายๆคนอาจจะไม่ได้ลองคำนวณดูนะครับว่า ระหว่างแก็บตรงเนี้ยนะครับเราสามารถทำเงิน ได้อีกเท่าไหร่นะครับวันนี้ผมก็จะมานำเสนอเนาะวิธีการคำนวณอะไรต่างๆนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า ใครที่ ยังไม่เคยคำนวณนะครับก็ลองเอาไปคำนวณดูนะครับว่า ข้าวที่เราขายระหว่างขายดิบกับขาย ข้าวแห้งนะครับเราจะได้เงินเพิ่มมาอีกเท่าไหร่นะครับวันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ สูตรในการคำนวณนะครับ ข้าวที่เป็นข้าว แห้งนะครับ สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะผ่านวิธีการอบหรือว่า วิธีการตากนะครับจนความชื้นเหลือต่ำกว่าสิบห้านะครับ แล้วน้ำหนักข้าวของเราอะครับมันจะเหลือเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้ผมจะ มาสอนวิธีการคำนวณเนาะ ก็คือ สูตรการคำนวณนะครับ น้ำหนักข้าวเปลือก หลังการอบหรือการตากนะครับ เราจะสามารถคำนวณได้จาก ดูตรงนี้นะครับ สูตรตรงนี้ นะครับ น้ำหนักข้าวเปลือกหลังลดความชื้นนะครับ ก็จะเท่ากับน้ำหนักข้าวเปลือก ก่อนลดความชื้น อ่านะครับคูณกับ อ่าหนึ่งร้อย ลบความชื้น ของข้าวขณะเปียกนะครับ อ่าทั้งหมดหารด้วยหนึ่งร้อยนะครับ อ่าลบความชื้นขณะแห้งนะครับผม อ่าผมมี ผมมีตัวอย่างมาให้นะครับตัวอย่างก็คือว่าอ่าเนี่ยครับ ข้าวเปลือก หนึ่งพัน กิโลกรัมนะครับ อ่าที่ความชื้นดิบนะครับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดความชื้นเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจะเหลือน้ำหนักเท่าไหร่นะครับอ่าก็ คำนวณตามสูตรเลยนะครับก็คือน้ำหนักข้าวเปลือกที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเท่ากับ อ่าน้ำหนัก ข้าวเปลือกก่อนลดความชื้นเนาะก็คือหนึ่งตัน หนึ่งพัน กิโลนะครับ อ่าคูณด้วยหนึ่งร้อยอ่าลบความชื้นขณะเปียกนะครับก็คือประมาณข้าวที่เราเกี่ยวก็ประมาณอยู่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ก็ถ้าใครอยากให้ชัวร์ๆเลยก็คือต้องใช้เครื่องวัดความชื้นนะครับ อ่า หารด้วย หนึ่งร้อยนะครับ อ่าลบกับความชื้นแห้งคือความชื้นที่อ่าความชื้นเฉลี่ยที่หลังจากเราอบหรือเราตากแล้วนะครับอ่านี้ผมคิดที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าก็จะได้ออกมาเป็น หนึ่งพัน นะครับคูณกับ เจ็ดสิบสอง นะครับ อ่าทั้งหมดหารด้วย แปดสิบห้า นะครับ อ่าทีนี้เราก็จะได้น้ำหนักข้าวนะครับ อ่าหลังจากการลดความชื้นเนี่ยก็จะเหลือประมาณอ่าแปดร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลนะครับ ทีนี้ อ่าเรามาดูนะครับความแตกต่างระหว่างการขายข้าวดิบ กับขายข้าวแห้งนะครับ อ่าราคามันจะ ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าเราเกี่ยวข้าวเนี่ยครับข้าวดิบนะครับเราขายหนึ่งตันเลยอ่าราคา ตอนนี้นะครับอ่าขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับ ว่าจะเท่าไหร่บางพื้นที่ก็อ่าลดลงไปเหลือห้าบาทกว่าแล้วก็มีนะครับอ่าแต่อันนี้ผมคิดที่เบสที่หกบาทห้าสิบนะครับสมมติเราขายข้าวดิบที่หกบาทห้าสิบเราก็จะได้เงินทั้งหมดอ่า หกพันห้าร้อย บาทนะครับต่อตันนะครับอ่าทีนี้เรามาดู ว่าถ้าเกิดเราขายข้าวแห้งเนี่ย อ่า มันจะได้อ่าเงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับสมมติข้าวข้าวดิบ หนึ่งพัน กิโลนะครับคือข้าวตัวเดียวกันเลยอ่าเราเอามาตากหรือว่าอบแห้งนะครับ อ่าข้าวก็จะเหลือ ประมาณแปดร้อยผมคิดที่แปดร้อยสี่สิบเนาะแปดร้อยสี่สิบอ่าคูณราคาข้าวแห้งนะครับอันนี้ผมคิดที่สิบบาทนะครับอ่าก็จะได้ทั้งหมด แปดพันสี่ร้อย บาท นะครับอ่าใน แปดพันสี่ร้อย บาทเนี่ยครับมันก็จะมีอ่าต้นทุนที่อ่าเรา ใช้ในการลดความชื้นนะครับ อ่าทีนี้ก็อยู่กับขึ้นอยู่กับเกษตรกรนะครับว่าจะใช้วิธีการลดความชื้นแบบไหนครับบางคนก็ เอาไปตากนะครับแต่การตากมันมันต้องใช้เวลาเนาะประมาณ อ่า สาม สอง สาม สี่วัน อ่าก็แล้วแต่ความชื้นแล้วแต่อ่าสภาพอากาศแสงแดดด้วยเนาะส่วน อ่าอีกวิธีหนึ่งที่อาจจะช่วยลดเวลาได้เนี่ยก็คือ อ่าใช้วิธีการอบ นะครับมันก็จะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง อ่านะครับ ในกรณีที่ใช้วิธีการอบเนี่ยอตอนนี้ผมในนี้ผมแบ่งแบ่งออกเป็น สองส่วนนะครับคือคนที่มีเครื่องอบนะครับอย่างอย่างผมเนี่ยคือผมมีเครื่องอบ ของตัวเองอยู่แล้วนะครับกับคนที่ไม่มีเครื่องอบนะครับ สำหรับคนที่มีเครื่องอบแล้วทำการอบเองเนี่ยต้นทุนการอบก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า บาทต่อกิโล นะครับข้าวหนึ่งตันนะครับคือต่อกิโลข้าวข้าวดิบนะครับ ข้าวหนึ่งตันเนี่ยก็จะมีต้นทุนในการอบประมาณห้าร้อยบาท อ่าครับ ส่วน สำหรับใครที่ ไม่มีเครื่องอบนะครับอาจจะไปจ้าง อ่าอาจจะมาจ้างผมอบเนี่ยครับคือหรือไปจ้างที่อื่นอบเนี่ยครับ อ่าต้นทุนในการอบเนี่ยอ่าคิดกันที่หนึ่งบาทต่อกิโลข้าว ดิบนะครับ ต่อกิโลข้าวดิบเนาะ ก็จะตกอยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่า เนี่ยครับมันก็จะมีสมมุติว่าเราขายข้าวแห้งนะครับอ่ากำไรที่เราจะได้เพิ่มนะครับสมมุติเรามีเครื่องเองเราก็จะได้กำไรเพิ่ม หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อตัน นะครับถ้าเกิดว่าไปจ้างเขาอบเราก็จะได้เงินเพิ่มมาอีก เก้าร้อย บาทต่อตันนะครับ ก็ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับ เกษตรกรขึ้นอยู่กับชาวนานะครับ คือหลายๆคนอาจจะ ไม่ได้มามองตรงจุดนี้ไม่ได้ลองคำนวณนะครับ ก็เลย มันกลายเป็นว่าเราเราเสียเราเสียโอกาสนะครับเรา ทำนามาใช้เวลา สี่เดือนนะครับกว่าจะเก็บเกี่ยวได้ครับ เพียงเรามาผ่านอีกโปรเซสเดียวนะครับ เราก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นมาอีก ผมว่ามันมันเยอะนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อตันสมมติเรามีสิบไร่ก็ ประมาณ เราก็ได้เงิน เพิ่มมาอีกประมาณหมื่นหมื่นกว่าบาท นะครับ อันนี้ก็ ให้ไว้เป็น แนวทางเนาะ เป็นแนวทางใครจะ เอาไปทำก็ก็ได้นะครับ อ่าแต่ทีนี้ วิธีการตากแห้งเนี่ยคือ อ่าส่วนมากโรงสีที่เป็นโรงสีใหญ่ๆอ่ะ คือเขาจะ ไม่ค่อยรับข้าวที่แบบ ที่เกษตรกร ตากเองหรือว่าอบเองเนาะเพราะว่า อ่ามันมันส่งผลต่ออ่าข้าวต้นนะครับข้าวต้นหลังสีนะครับข้าวต้นก็คือข้าว เมล็ดเต็มนะครับคืออ่าวิธีการอบหรือว่าการตากเนี่ยครับคือ มันมีดีเทลย่อยไปอีกนะครับมันมีดีเทลย่อยไปอีกว่าอ่าควรจะตากแบบไหน อบยังไง อ่าถ้าเกิด อบแห้งเกินไปเนี่ยหรือว่าตากแห้งเกินไปเนี่ย ข้าวหลังการสีมันก็จะมีการหัก การเสียหายเนี่ยเยอะ อ่าข้าวต้นมันก็จะ ลดลงได้น้อยอันเนี้ยครับคือที่ประเด็นที่โรงสีใหญ่เขา ไม่ค่อยอยากรับซื้อข้าวพวกนี้นะครับก็จะมีโรงสีแบบขนาดกลางหรือว่าขนาดเล็กอะครับที่ คอยรับซื้อข้าวพวกนี้อยู่นะครับก็ยังมีคน รับซื้ออยู่นะครับผม ประเด็นสำคัญอีกส่วนหนึ่ง ที่เกษตรกรหรือชาวนานะครับต้องให้ความสำคัญมากๆเลยคือ กระบวนการหลังเก็บเกี่ยวนะครับการอบนะครับการอบคุณจะต้อง รู้ว่า ข้าวที่ความชื้นเท่าไหร่ถึงจะสีออกมาได้ให้ได้ข้าวต้น เยอะที่สุด นะครับ อย่าง กรณี เหตุการณ์ที่มันจะทำให้ได้ข้าวต้นน้อยนะครับที่ที่ แชร์ที่ผมเคยเจอเนาะคือ หนึ่งนะครับข้าวแห้งเกินไปนะครับอันนี้ก็ส่งผลให้ข้าวหักเยอะนะครับตอนสีนะครับ สองนะครับ คือข้าวที่ ตากอยู่นะครับขณะตากแล้วโดนฝนนะครับแล้วก็ ตากซ้ำอีกเนี่ยครับตรงนี้ก็ ส่งผลเหมือนกันนะครับ อาจจะมี ประเด็นอื่นๆอีกนะครับถ้าใครมีประเด็นอื่นๆหรือว่าข้าวเปียกน้ำในนาอะไรเงี้ยครับ ก็ เพิ่มเติมได้นะครับสำหรับที่ผมเคยเจอก็ มีประมาณเนี่ยครับสองสาม แบบ ที่ทำให้ข้าวสีออกมาแล้วหักเยอะ นะครับอันนี้ก็ ฝากไว้นะครับก็เพียงแค่ผ่านอีก ขั้นตอนเดียวนะครับคุณก็ได้เงินเพิ่มขึ้นมาอีก เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อตันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะเอาไปลองทำนะครับ ไม่ต้องลองก็ได้ครับ ผมก็ผมก็ทำแบบนี้อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่า ไม่มีคนรับซื้อผมก็มาสีขายเองนะครับ เพราะว่าเครื่องจักรผมมีครบหมดนะครับ อันนี้ก็ แชร์แชร์กันนะครับสำหรับใครที่มีอะไร เสริมเพิ่มเติมก็เพิ่มเติมได้นะครับผม อันนี้เป็นเป็นความรู้ที่ ผมอยากจะ นำเสนอนะครับ คือ เกษตรกร ส่วนมากเนาะเจนแบบรุ่นพ่อแม่เราเงี้ยเขาอาจจะคำนวณไม่ได้เขาอาจจะไม่รู้ตรงนี้ นะครับผมคือ ไม่ได้มานั่งคำนวณแบบนี้ครับ คืออันนี้พอพอเรามานั่งคำนวณเราก็จะเห็นความแตกต่างตรงนี้คือมันมีแกลบให้เรา สามารถทำ กำไรได้เพิ่มขึ้นมาอีก นะครับแต่มันก็ เราต้องเราต้องรู้จริงนะครับเราต้องทำ กระบวนการอบแห้งเนี่ยครับเราต้องทำแบบแบบละเอียดเลยนะครับคือคือพยายามทำสินค้าของเรานะครับออกมาให้คุณภาพดีดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ สำหรับ วันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผมที่อยากจะมาร่วมแบ่งปันมาร่วมแชร์ประสบการณ์นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามี อะไรเพิ่มเติมเนี่ยครับผมก็ จะมาแบ่งปันเรื่อยๆเนาะคือ เราก็เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับเราต้องทำอะไรแบบ ใหม่ๆเนาะเราต้องคิดแบบใหม่ถ้าเกิด ส่วนมากที่ผมเจอนะครับก็คือคือมี mindset แบบแบบเดิมๆนะครับคือว่า อา อาจจะมีเหตุผล เหตุผลบางอย่างเนาะบางคนที่อย่างที่ผมเคยเจอเงี้ยคือ ต้องการใช้ เงินด่วนเลยอะไรเงี้ยครับ ก็มันก็ แล้วแต่นะครับสำหรับคนที่ทำได้ผมว่ามันก็ มันก็ดีครับเราก็ได้กำไรเพิ่มขึ้นนะครับผม สำหรับใครที่ต้องการใช้เงินด่วนก็ ก็เราก็ไม่ว่ากันนะครับก็แต่ละคนอาจจะมีเหตุผลนะครับ ในการ ขาย ส่วนบุคคลไปนะครับการนี้ผมก็มาแชร์นะครับมาแชร์มาแบ่งปันนะครับ หากมีโอกาสเดี๋ยวผมอาจจะมา แชร์เรื่องอื่นๆนะครับเกี่ยวกับข้าวนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ